สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวนภาพร พุทธกร มาจากวิทยาลัยเทคโนโลยีปัญญาภิวัฒน์ วันนี้จะมานำเสนอหัวข้องานวิจัยเรื่อง การพัฒนาทักษะการจำคำศัพท์ภาษาจีน โดยใช้ชุดกิจกรรมเกมสลับคำศัพท์ ด้วยชุดสร้างคำศัพท์ เรื่องการเชื้อเชิญ รายวิชาภาษาจีนเพื่อการสื่อสารในชีวิตประจำวันสำหรับนักเรียนระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นปีที่ 2/13 วัตถุประสงค์ของการวิจัยนะคะ 1. เพื่อพัฒนาชุดกิจกรรมเกมสลับคำศัพท์ ด้วยชุดสร้างคำศัพท์ 2. เพื่อศึกษาผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน และ 3. เพื่อศึกษาความพึงพอใจของผู้เรียนที่มีต่อการเรียน โดยใช้ชุดกิจกรรมเกมสลับคำศัพท์ ด้วยชุดสร้างคำศัพท์ค่ะ กับแนวคิดของการวิจัยนะคะ ตัวแปรต้น คือ ชุดกิจกรรมเกมสลับคำศัพท์ ด้วยชุดสร้างคำศัพท์ เรื่องการเชื้อเชิญ ตัวแปรตามคือ 1. ประสิทธิภาพของชุดกิจกรรมเกมสลับคำศัพท์ ด้วยชุดสร้างคำศัพท์ 2. ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน และ 3. ความพึงพอใจของผู้เรียนที่มีต่อการเรียน โดยใช้กิจกรรมเกมสลับคำศัพท์ด้วยชุดสร้างคำศัพท์ค่ะ ประชากรนะคะ คือนักเรียนระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นปีที่ 2 ปีการศึกษา 2563 จำนวน 506 คน กลุ่มตัวอย่างนะคะ คือนักเรียนระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นปีที่ 2 ห้อง 13 สาขางานธุรกิจค้าปลีกสมัยใหม่จำนวน 30 คนนะคะ เป็นนักเรียนที่กำลังศึกษาอยู่ในปีการศึกษา 2563 โดยวิธีการเลือกนะคะ จะเป็นวิธีการเลือกแบบเจาะจงค่ะ ผลการวิเคราะห์นะคะ ตารางที่ 1 แสดงผลการหาประสิทธิภาพของการจัดการเรียน การสอนโดยใช้ชุดกิจกรรมเกมสลับคำศัพท์ด้วยชุดสร้างคำศัพท์นะคะ จากตารางนะคะ ผลการวิเคราะห์ข้อมูลจะพบว่าการจัดการเรียนการสอนโดยใช้ชุดกิจกรรมเกมสลับคำศัพท์ ด้วยชุดสร้างคำศัพท์เรื่องการเชื้อเชิญนะคะ ในรายวิชาภาษาจีนเพื่อการสื่อสารในชีวิตประจำวันนะคะ มีประสิทธิภาพนะคะ 76.06/79.00 นะคะ ซึ่งสูงกว่าเกณฑ์ที่กำหนดไว้ในสมมติฐานนั่นเองค่ะ ตารางที่ 2 นะคะ ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนก่อนเรียนและหลังเรียนนะคะ โดยการจัดการเรียนการสอนโดยใช้ชุดกิจกรรมเกมสลับคำศัพท์ ด้วยชุดสร้างคำศัพท์นะคะ จากตารางที่ 2 นะคะ ผลการวิเคราะห์ข้อมูลนะคะ จะพบว่าผลการทดสอบก่อนเรียนและหลังเรียนของนักเรียนนะคะ มีค่าเฉลี่ยก่อนเรียนเท่ากับ 12.80 คะแนนนะคะ และหลังเรียนนะคะ จะเท่ากับ 15.57 คะแนนนะคะ เมื่อเทียบข้อมูลนะคะ และวิเคราะห์ข้อมูลแล้วนะคะ จะพบว่าผลคะแนนสอบหลังเรียนของนักเรียนนะคะ จะสูงกว่าก่อนเรียนอย่างมีนัยสำคัญทางสถิติที่ระดับ 0.01 ค่ะ ตารางที่3นะคะจะเป็นตารางแสดงผลการประเมินความพึงพอใจของนักเรียนที่มีต่อการเรียนการสอนโดยใช้ชุดกิจกรรมเกมสลับคำศัพท์ด้วยชุดสร้างคำศัพท์นั่นเองนะคะ จากตารางนะคะผลการวิเคราะห์ข้อมูลนะคะจะพบว่าความพึงพอใจของนักเรียนนะคะที่มีต่อการจัดการเรียนการสอนโดยใช้ชุดกิจกรรมเกมสลับคำศัพท์ด้วยชุดสร้างคำศัพท์ นะคะจะมีระดับในความพึงพอใจนะคะมากที่สุดนะคะโดย3อันดับแรกนะคะของนักเรียนนะคะ คือ1นะคะคือนักเรียนรู้สึกว่าการเรียนด้วยชุดกิจกรรมนะคะเป็นเรื่องที่สนุกและน่าสนใจนะคะ ค่าเฉลี่ยจะเท่ากับ 4.83 นะคะส่วนอันดับที่2นะคะคือรูปแบบตัวอักษรขนาดและสีตัวอักษรนะคะมีความชัดเจนนะคะอ่านง่ายนะคะจะอยู่ในระดับที่ 4.80 นั่นเองนะคะและอันดับสุดท้ายนะคะอันดับที่3นะคะนักเรียนมีความเข้าใจเนื้อหาและกิจกรรมในชุดกิจกรรมนะคะมีค่าเฉลี่ยเท่ากับ 4.57 นั่นเองสรุปผลนะคะ 1. การสร้างและหาประสิทธิภาพของการจัดการเรียนการสอนโดยใช้ชุดกิจกรรมเกมสลับคำศัพท์ด้วยชุดสร้างคำศัพท์นะคะในเรื่องของการเชื้อเชิญรายวิชาภาษาจีนเพื่อการสื่อสารในชีวิตประจำวันนะคะ พบว่ามีความเหมาะสมนะคะซึ่งมีค่าดัชนีความสอดคล้องนะคะอยู่ระหว่าง 0.70 ถึง 1.00 นะคะและเมื่อทดลองใช้กับนักเรียนระดับประกาศนียบัตร วิชาชีพชั้นปีที่ 2 จำนวน 30 คนนะคะจะพบว่ามีประสิทธิภาพอยู่ที่ 76.06 นะคะทับ 79.00 นะคะซึ่งสูงกว่าเกณฑ์ที่กำหนดไว้ในสมมติฐานค่ะ2นะคะการศึกษาผลสัมฤทธิ์นะคะทางการเรียนก่อนเรียนและหลังเรียนนะคะโดยการจัดการเรียนการสอนโดยใช้ชุดกิจกรรมเกมสลับคำศัพท์ด้วยชุดสร้างคำศัพท์นะคะ พบว่า มีค่าเฉลี่ยนะคะเท่ากับ 12.80 คะแนนนะคะอันนี้จะเป็นคะแนนก่อนเรียนนะคะและคะแนนหลังเรียนนะคะจะเท่ากับ 15.57 นะคะซึ่งเมื่อเปรียบเทียบนะคะก่อนเรียนและหลังเรียนแล้วนะคะจะพบว่าผลคะแนนสอบนะคะหลังเรียนนะคะสูงกว่าก่อนเรียนอย่างมีนัยสำคัญทางสถิติที่ระดับ 0.01 นั่นเองค่ะ และ 3 นะคะการศึกษาผลการประเมินความพึงพอใจของนักเรียนที่มีต่อการจัดการเรียนการสอนโดยใช้ชุดกิจกรรมเกมสลับคำศัพท์นะคะด้วยชุดสร้างคำศัพท์นะคะ จะพบว่ามีนักเรียนนะคะมีความพึงพอใจระดับมากที่สุดนะคะมีค่าเฉลี่ยเท่ากับ 4.50 นะคะและค่า SD เท่ากับ 0.56 เรามาดูข้อเสนอแนะนะคะข้อเสนอแนะในการใช้วิจัยนะคะคือ เมื่อการจัดการเรียนการสอนโดยใช้ชุดกิจกรรมอะค่ะควรที่จะมีกระบวนการที่ให้นักเรียนนะคะได้ฝึกปฏิบัตินะคะทักษะการอ่านนะคะ นอกเหนือจากชั้นเรียนเพื่อปฏิบัติให้เพิ่มเติมด้วยนะคะและก็ 1.2 นะคะครูผู้สอนนะคะสามารถยืดหยุ่นนะคะเวลานะคะได้ตามความเหมาะสม และ 1.3 นะคะ สามารถจัดกิจกรรมในแต่ละขั้นตอนนะคะครูจะต้องคอยกระตุ้นนะคะแนะนำต่างๆให้กับผู้เรียนนะคะ ข้อเสนอแนะในการวิจัยในครั้งต่อไปนะคะควรศึกษาการสร้างชุดกิจกรรมการเรียนรู้นะคะด้วยคำศัพท์ ภาษาจีนนะคะในหัวข้ออื่นๆค่ะและ 2.2 นะคะควรศึกษาวิธีการจัดการเรียนการสอนนะคะที่ส่งเสริมให้นักเรียนนะคะได้ใช้ความรู้ภาษาจีนเพิ่มยิ่งขึ้นค่ะ ขอบคุณค่ะ